วัยรุ่นมนุษย์ตีละเกจริงเหรอขอบคุณนะ
เอ้ามันเขาขี่นั่นกับผู้กว่าสองกลาง
เขาว่า
สองสาม
อันนี้งานมันก็แบบว่า ติดติดกันเนาะ บางวันก็จะมีน้อยลงไปบ้างก็ไม่เป็นไรแต่ว่ามาหาติงเอา เผื่อคนไหนที่แบบไม่ได้อยู่ในด้อมไม่ได้อยู่ ใน กลุ่มไหนสักกลุ่มหนึ่งอะไรเงี้ยก็โดเนทโดยตรงได้เลยนะครับ ไปแล้วครับโอ้จริงเหรอครับขอบคุณนะครับ พี่นัตตี้ขอบคุณครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับพี่นัตตี้ โอ้ เสียงดีๆจากพี่นัตตี้ด้วยนะครับ ขอให้น้ำไม่ท่วมแล้วนะเออ ใช่ครับแล้วเดี๋ยวนี้แสดงตากฝนบ่อยมากนะครับ ก็อืม ใครเห็นใจก็ ตรง แดดออกแล้วจริงนะครับขอบคุณนะ ขอบคุณครับสวัสดีครับจริงนะครับพี่นัตตี้ ดีใจด้วยนะครับผม เพราะว่าเป็นห่วง น้ำท่วมอันตรายมาก ทำงานไปด้วยดูกิจดาไปด้วยดีเลยตุ้งหาขยาหน่อยจ้า พี่ตุกกี้ตุ้งมายัง อยู่ไกลใจคิดถึงสามนอแน่ เอาไปตุ้งหน้าเวทีได้เลย เสียงหายเหรอ ยี่แปดเจอกันได้ครับ โอ้ยผมแย่มากเลย ขอบคุณตุงนะครับสงสัยจะใช้เสียงเยอะไปเมื่อคืน โอ้ย ไหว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  วันนี้วันที่ยี่สิบหกโอ้โห อีกยาวๆเลย ยี่สิบเจ็ดก็หยุดยา ยี่สิบแปดก็คอนเสิร์ตใหญ่เอาอีกสู้ๆกฤษดา จักรพันธ์ครับใช่ครับ